สวัสดีครับผม บ้านเฮาพารวยสวัสดีพี่สุภูสุคนมื้อนี้อัดขีได้มาตามแนวทางของปู่ทุ่งฝนกันต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เข้าไปรับไปส้มไปเบิ่ง แนวทางของปู่ทุ่งฝนนำกันครับผมตัวใดครับงวดตรงๆโอ้เจ็ดสามเข้าตรงๆมันบ่มักที่ครับ
โอ้เจ็ดสามแล้ว ห้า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  บ่มาไกลกันเนาะ
โอ้ห้าห้า
ห้าห้า
กราบนมัสการ
แต่ว่า
กราบนมัสการ
ค่ะปู่
อ้าวเจริญพรเจริญพร
แต่ว่าเขาดีย่นบ่ปู่แต่ว่าหัน
เข้าอยู่
บ่มัก
แต่แต่ว่าวันหนึ่งมันบัดเป่ามันบ่เข้าแล้วเนาะ
ครับ
เก้าหก เก้าหกเนาะ
เก้าหกมันออกเก้าเก้า <laughs> มันตีลังกาตัวหนึ่ง
ก็หาไปเก่งกว่าเฮาเนาะ
ครับ
เก่งกว่าเฮาเด้ ว่าดี บ่ทันเนี่ย
ปากกาย
เอาไป ย่อๆมันก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาไปเยอะๆเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
ย่อๆมันก่อน จะคู่สองคู่กัน
ค่ะ
เข้าต่อเรียกสูตรกับว่าเป็นจากกันอะไรที่มันบ่เข้ารายการ
แต่มีเขาไม่หลุดครับ
อืม บ่ทันเก่งมันเลยคือดอก
เอาลืมเอาน้ำมือ
บ่ทันเก่งปานใด
ลืมเติมน้ำมืออยู่แล้ว
คือจะสิเล่น
อุ้ย
มันสิมาบ่ มันสิมาคือเฮาว่าบ่ วันที่หนึ่งมิถุนายนหนึ่ง
ครับ
ค่ะหนึ่งมิถุ
ครับต้องมาครับงวดนี้ต้องมา
หนึ่งมิถุนายนเนาะ
ค่ะ
มีอยู่
บ่กล้าหนีไปไกลแล้วครับ ว่าบ่อยากออกทางไงอยู่หยังครับ <laughs> เอาใจไงอยู่หยังครับ ลืมไหมครับ
เอาไปวิ่งวันตัวหนึ่งก่อนเนาะ
ครับ
วิ่ง
ห้าวิ่งห้าวิ่งหาบนหรือล่างครับนี่
บนล่าง
บนล่าง
เอาเลขงามๆนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่เนี่ย
โอ้สี่ห้า
เอาจะมีละ
โอ้
จะมีละ
บนล่างเนาะครับเนาะเอาเอาล่างผมโอ้อันวิ่งเล็กวิ่งบนล่างเนาะครับเนาะ
บนล่างบนล่างบนล่าง
เล็กวิ่งบนล่าง
กลับนำเด้อ เดี๋ยวเอาไปก่อนชิมชิมมันก่อน
โอ้เอาไปซี่มังกร
ชิม
เอาไป
ดีครับ
มันก่อน
ที่เมืองกวนนะคะ
มีโค้งสุดท้ายบ่ปูนี่
ละผมตายละ
โอ้ยังมีโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
มัน
รอโค้งสุดท้ายอีก
เลข เป็นก็ให้ดีเด็ดเพราะว่าเป็นเป็นปัญหา
อ๋อเลขเป็นปัญหาตัว
ตัว
เอ
ใดค่ะ
ตัวใดครับปู่
้ยเห็นบ่ออกศูนย์สามนะ
ค่ะ
ครับ
เขาเจ้าฟันไว้เขียนฟัน ที่แรกก็เขียนไว้แล้วว่าเพราะฐานฐานปูเนาะ
ครับฐานปู่
ของของปูนี่มัน มองเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดมานี่ความความกว้างของเพิ่นนี่มันสองเมตรสามสิบเด้
สองเมตรสามสิบครับ
สองเมตรสามสิบ ในเลยเลยเริ่มเขียนไว้สองสามศูนย์ อันนี้คนมาเห็นเพิ่นเขาเขาเบิ่งไว้สิดอกมันจะคนมาฝันฝันเพิ่นนั่งสวดมนต์เนาะไปนั่งสวดมนต์เพิ่นใหญ่นี่ก็ไปฝันไว้เพิ่นนั่งเพิ่นนั่งอยู่นั่นโตแดงเบิด โตแดงเบิดโตน่ะความจะคนสิเลขเด้
ครับ
มันบ่แม่นติล่ะเนาะ โอ้แต่มันมันจิตเพิ่นเพิ่นเน้นเนี่ยเพิ่นนี่ในไม่เลขออกแล้วเพิ่นก็
อืม
บอกลักษณะแบบว่าเขาคิดเบิ่งเนาะเพิ่นให้ว่าเลขอยู่นี้เลขอยู่นี่นะเพิ่นนั่งอยู่เทิงนะ
เลขอยู่นี่ครับอืม
เพิ่นก็ไปนั่งอยู่เทิงมันนั่นบ่ล่ะ
เครื่องแท่นที่ครับ
เออสองเมตรสามสิบเนาะ
สองเมตรสามสิบ
มันออกศูนย์สาม
ครับ
อ๋อค่ะ
มันออกศูนย์สาม
ผู้ก็บ่ว่าว่าว่าให้เป็นอันอันปัญหาเราผู้ก็ว่า
งวดนี้
มาในงวดนี้เลยครับ
มันมันตีมันออกไงฝันแล้วล่ะ
อากว่าจังไดปู่
วันวันว่างเลยค่ะ
ฝันว่านนี่
ครับ
ฝันว่าเขาเอาเพิ่นมาส่งแล้ว
เอาเพิ่นมาส่งแล้ว
เออมาส่งแล้ว บางทีนี่เอามาแล้วเพิ่นบ่ได้อันนี้ได้คือสิอยากอยู่แห้ง แทนที่เขาสิใส่เครื่องไอ้เคนยกบ่ล่ะ
เขียนยกค่ะ
ครับ
บ่แม่นเด้ เรากระโดดขึ้นไปนั่งตรงโบสถ์อยู่
กระโดดขึ้น
เป็นเป็น เอ้าก็เลยถามทาง เพิ่นคือจังคือบ่คือข่อยให้เจ้าเฮ็ดแท้เพิ่นคือเฒ่าแท้ว่าซั่นนะ
ค่ะ
องค์เก่าๆนะ
เก่าเก่าที่บ่
อืมเก่าๆเลยน่ะนั่ง
บ่เก้าเจ็ดบ่ครับ
ก็ยังว่า
บ่เก้าเจ็ดบ่
คิดไปหั่นล่ะพากันเว้าอยู่วัน
ปู ปูโดดขึ้นไหม
โดดขึ้นไปอยู่เทิงพุ่นเด้
บ่อยู่เทิงๆพุ่นบ่บาด
ปูปู
เพิ่นนั่งเทิงๆเพิ่นนี่ล่ะมองเพิ่นขึ้นไปนั่งอยู่
ครับ หม่องแท่นเพิ่น
เออแล้วข้อยก็ยืนเบิ่งเนาะยืนเบิ่งอ๋อปู่
ปู
คือขึ้นไปจังซั่นเนาะขึ้นไปแล้ว ก็เลยตีแต่ว่าเอ้า มันคือองค์เก่าแท้เนาะหั่นนะกูคือบ่มัก
ครับ
เอาก็สิบ่เลขเก่าก็เอาตัวเก่า
แบบนี้หั่นนะ
ตัวเก่า
ก็อย่าว่าตัวเก่านะ
นั่นแหล้ว ก็สิมาเก่าคือเก่าล่ะเนาะ
เก้าแล้ว
ก็สิเก่าคือเก่าล่ะ
เก่า
เก้า
ค่ะอย่าว่าเก่าเก่าอยู่เถอะ <laughs> เนาะพ่อ แต่พ่อก็ยังหัวเราะเลย
ก็เลย
ปูปูตีเป็นตัวใดปู
หมายที่ว่าเลขที่มีเข้า
เก้าเก้า
บ่แม่นแล้ว
ผมบอกผมก็ตีเป็นเก้าเจ็ดแล้วคันผมตี
เจ็ดเก้าหกเก้าซั่น
ครับ
พ่อปู่
คือคือคืองวดก่อนอาจสิอาจสิมีปัญหาว่าย้อนไปเบิ่งว่างวดก่อนซื้อหกเก้านะ
อืม ครับ
ค่ะ
ซื้อหกเก้าเก้า
อันอันนั้นมันแม่นบ่ปูหม่องแท่นนั่น
นี่ล่ะ
อันแท่นปูกำลังเฮ็ดนั่น
นั่นแหละ ตั้งตัวอยู่เทิง
อืมไปนั่งตรวจปวดอยู่เทิงแท่น
อ่า เลย เลยว่าคิดให้คิดสองแง่เนาะ คือว่าเพิ่นคิดบอกว่า เลข ตั้งแต่งวดก่อนมันมาแล้วบ่เลขที่ คือซื้อหกเก้านะหกเก้าเก้าหกนะ
โอ้หกเก้า
โอ้ค่ะ
เออมามามาคิดเบิ่งเจ้าของก็ยืนเบิ่งเพิ่นเนาะ
เก้าหก
อยู่ไกลๆนี่แหละวะ
พ่อแม่เพิ่นบอกให้ปู่ซื้อตัวนี้บ่
บ่แม่นนั่น
บ่รู้คือกัน
ปูตีเป็นหกเก้าเจ็ดเก้าบ่ครับ
ฮะ
คันแม่นตี
ก็
ผู้ค่ะเขียนลงนำบ่
ก็บ่บ่บ่ได้ตีตัวนั้นอันนี้ไอ้ความมักเจ้าของ
โอ้ความมัก
เออมักมักคิดมักนั่น
โอ้
คิดมักตัวเสือใส่แต่ว่าเลขแต่เลขเลขสูตรมันเป็นเรื่อง
อันนี้เขียนลงในที่ เลขฝันปูนะเขียนลงรถ
เออแต่ว่าแต่ว่าวิ่งมาจากเลขสูตร เออ
ครับเลขวิ่งสูตร
เออ
อันนี้เลขฝัน เออเลขนิมิตปูนะ โอ้
เล่เล่เล่เอาเลขเลขวิ่งมาจับใส่สูตรมา
โอ้อันนี้ อันนี้ปูฝันว่าอีหยังก็ฝันว่าปูกระโดดขึ้นจีครับ
เออเป็นองค์
กระโดดขึ้นแท่น
ความจริงเนี่ยเป็นองค์ดำๆนี่บัดทีนี้เพิ่นเอามามันเป็นแบบเขียวคำเลยนะ
เป็นองค์ ดำ
โอ้เป็นสีที่เกี่ยวค่ะ
เขียวคำคือจัง
อันนี้เป็นพญานาคเหรอคะปูที่คนเห็น
คือจังแบบคือจังเพิ่นเดือดที่ต้มคือจังอยู่ในน้ำมานะ
อืม
ค่ะ
เป็นคือจังพระที่คือถ้าเป็นพระพระเก่าๆคือจะกุนะ เก่าเลยล่ะ
เพิ่นจะปูขึ้นมา
อืมนั่นล่ะเก่าเลย
เก่าเก่าเฮ้ยเลขเก่าที่อยู่บ่
เก่าอยู่
เก่าอยู่บ่
อืม เก่าอยู่
อืม
อันนี้แท่นนี่ปูเขียนเพชรปั้นพญานาคกันบ่ครับนี่
นั่นแหละ
อันนี้ปูขี้เฮ็ดเองปั้นเฮ็ดเองปั้นเองบ่ครับ
เฮ็ดเขียน มันเฮ็ด บ่สั่งสั่งมาแต่เฮาเฮ็ดฐานไว้
โอ้สร้างมาเฮ็ดฐานไว้
ความสูงสี่เมตร
ความสูงสี่เมตร
บอกก่อน
อันจักหมื่นละปู
มันมันมันเป็นได้แค่
เก้า
เก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าหกเก้าเจ็ด
อืม
คือปู ก็อันจักหมื่นละปูอันสั่ง
แสนห้า
ปาด
ที่
ปาดตัว อันใหญ่บ่โอองค์ใหญ่บ่ครับ
อันนั้น เพิ่นสิยกมาตั้งเลยบ่ค่ะปู่
แม่นเนาะตั้งสูงสี่เมตร ราคาแสนห้าสูงสี่เมตร
สูงสี่เมตรราคาแสนห้า
ฐานฐาน ฐาน ฐานไต่เพิ่นนั่นนะของเพิ่นนี่สองเมตรสามสิบ
สองเมตรสามสิบ
เออสอง สองเมตรสามสิบออก
สามสิบก็ใหญ่เติบขึ้นเนาะสองเมตรสามสิบเนาะ
ค่ะ
สองเมตรสามสิบออกไปแล้ว
เออ
<laughs> ศูนย์สาม
ตั้งแต่สี่เมตร
สี่เมตร
อืมเหลือสี่เมตร
ก็เคยก็เคย นั่งคิดอยู่ดอกแต่งวดก็จะออกศูนย์สาม แปลกๆได้บ่ อันนี้ อันนี้ก็สามพันอันนี้ก็สามพันมันจะมันจะตามตามตาม พอสู้กับพันแต่ว่าฐานถูกอะ เราไปตามทิมแล้ว ของบริษัทใจดอกบอกไปบอกเขาคือ
ค่ะ
พอบอกบริมา บริมักเลย
บ่ปูบ่ได้มักเลยสามศูนย์ศูนย์สาม
เออ ก็ บ่มีในใจจักเม็ด
<laughs> แต่ก็บอก
เออ
เว้าสู่เขาเจ้าฟังอยู่
บอกก็บอกเบิดแล้ว บอกไม่ออกมาวัดมาว่า
แต่ว่าไม่ออกก็สิถูกนี่เนาะค่ะปู่
คือผู้เดียววะ
ผู้ผู้ซื้อก็ผู้ซื้อก็ซื้อผู้บ่ซื้อก็บ่ซื้อ
ถือผู้เดียว ก็
เออคือผู้เดียว
คือว่าล่ะค่ะ
กับผู้มักผู้บ่มักเนาะ
มีกำไรเศร้าบาท
โอ
โอ้มีกำไร้เศร้าบาท
ย คืออะไรเศร้าบาทแล้วว่าซั่น
เศร้าบาทก็เอาละค่ะเขาบ่ได้จกของเก่า
เออ มันบัดที่นี่พอมันพอสิบ่ได้กัน มันมาถึงจังหวะเลขอัน
โอ้แม่นอยู่ค่ะเลขอัน
แม่นอยู่ครับ
มันสามสามศูนย์
โอ้แสดงว่าอันบ่บ่ว่าแต่สกลเลย
เออ
อันหมด
อุดรก็อันตัวนี้
อันนี้ ก็สิเว้าแบบมีที่มา ที่แรกว่าสิเทปูนวันที่สิบเก้าเลย
ครับ
ค่ะ
มันเป็นวันพระพระพระใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเทบ่ได้เลื่อนมาวันวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบแล้วมาเท ลาบัดที่นี่ ความจริงว่าที่ เอามาในออกพรรษาพุ่นเด้ปูน
โอ้ออกพรรษาแล้วจึงจะออกมา
เออออกพรรษา ว่าสิมา ออกพรรษาแล้วจะสิเอามา มานี่เลยเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมก็เลยว่า โอ้เอาไม่ให้เพิ่นมาอยู่ในพรรษานะ ก็เลยไปหามือได้มือวันที่ยี่สิบใหญ่เพิ่นมา
โอ้วันที่ยี่สิบ
โอ้วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบกรกฎาคม
โอ้วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบกรกฎา
ยี่สิบกรกฎาคมวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสิได้บวงสรวงก่อน
เพราะ ก่อนเข้าพรรษาบ่ครับนี่ ก่อนเข้าพรรษา
วันที่ยี่สิบนี่สิย้ายเพิ่นมา ขึ้นฐาน แล้วก็เตรียมเจ็ดเจ็ดเป็นบ่
โอ้ ครับ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบหกก็สิบวงสรวง
ครับโอ้ผมจะได้มาเบิ่งทะเบียนรถอยู่
ที่ยี่สิบหก เดือนกรกฎาคม
เขียนมันสิได้มาถ่ายทะเบียนรถอยู่
ยี่ ยี่สิบหกเดือนกรกฎา
แม่นก่อนเข้า
มิถุนา
อ่ะ
พรรษาเด้
กรกฎานี่เนาะค่ะแมันบ่
อ่ะอย่าลืมเด้อ
แม่น
เดือนหน้า
อย่าลืมเด้อ
บ่แม่นแหละเดือนฮื้อแหละ
ถามมาเอาทะเบียนรถ
เป็นหยังคือให้ตัวนั้นไป เลขมันวิ่งหายแล้ว
ครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้เลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะให้วิ่งหาวิ่งหาบนล่าง
เลย เมื่อวันที่หยังเนาะวันวันพฤหัสเนาะ อยากได้ซื้อเลขก่อนแล้วคิดว่าก็เลยมาขอปู่ไม่จุดธูปปู่
ครับ
ค่ะ
ได้สี่ห้าเก้า
โอ้สี่ห้าเก้า
โอ้เลขทูปบ่ครับนี่
มันมัน
โอ้
มัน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 ตรงกับเลขของเลขวิ่งอยู่นะ
โอ้
อ๋อค่ะ
เลขเลขสูตรปูนี่ปูให้แต่เลขวิ่งไปก่อนนั้นบ่ครับนี่
แม่น
อันนี้อันตัวนี้เลขทูปมันบ่ครับนี่
อันนี้เป็นเลขธูป
มันมาเลขถูก
โอ้เลขทูปโอ้เลขทูปแล้วพี่น้อง
เออมันเขาก็เลยเป็นเป็นเลขถูกนะ
เลขทูปมาเข้ากับเลขสูตรคำนวณ
ส่วนส่วนมันเลยมัน
ส่วนเลขสูตรคำนวณปูให้วิ่งหาบนล่างนะครับเนาะ
วิ่งนี่ครับ
โอ้เลขเลขทูปได้สี่ห้าเก้า
แล้วมันก็มันบังเอิญจังไดมันมันตรงกันแท้กับทะเบียนรถนะ
ทะเบียนรถปู
อ่า ทะเบียนรถบัดนี้รถรถออกเดือนมิถุนาเด้
ครับ
บ่ทันออกจักเทื่อ
<laughs> บอกทะเบียนสิปู
บ่ทันออกจักเทื่อปีหนึ่งปีหนึ่ง
อืม อืม
วันที่สิบเอ็ดนี่ครบ ครบปี
อืม
ครบรอบปีทะเบียนก็สี่ห้าเก้า
ครับ
สองสี่
รถ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับได้อเลขทูปปูได้สี่ห้าเก้าปูก็เลยมาตัด สี่ห้าห้าเก้า
ก็เลย
ส่วนเลขสูตรเลขคำนวณปูให้วิ่งหาไปก่อนยังพันได้นั่นมันบ่ปู
วิ่งหา แม่นเลข
รอรอคงสุดท้าย
ยังบ่ทันปล่อยเลย
ครับแต่ว่าเลขฝันเนี่ยก็ เก้าเจ็ดเก้าหกเราพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมากระจัดขัดกับพันตัวเลขแค่แนวทาง ส่งเลขในใจก็หาจับจองลอตเตอรี่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ หากับเก่าแต่ว่าเลขคำนวณประมาณจากมือครับนี่
นะ
เลขคำนวณ
มันช่วงนี้ คำนวณ พลิกล็อกไปแล้วสองหมวด
อ๋อหลุดมันก็มีเขาไม่หลุดครับ
เออ อันที่เอาเขาข้างแต่ย่ำเบื่อๆแซ่บมันก็ลอยออกมาเขาออกเขาได้แล้วเนาะ
ครับเดี๋ยวมันก็มาลอยออก จาก วันที่อะไรวันที่ยี่สี่ยี่ห้าเนาะครับเนาะ
มื้อนี้วันที่อะไร
เลขคำนวณมือหรือ ยี่สิบเอ็ดล่ะ
ไปคุณจะจอคุณก็ได้
ครับโค้งสุดท้ายป่ะครับ
อาจจะมีฝัน
เอางวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกขอให้สุขๆกันมาเรื่อยๆแห่งสุขสุขคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม